โหลครับ
ว้ายพ่อใหญ่พร
ครับ
เป็นยังไงบ้านน้ำท่วมบ่ล่ะเมืองเลยอ่ะที่บ้านลาดฝนตกอย่างหนักหน่วงหน่อไม้ขึ้นสนั่นหวั่นไหวแบบโป๊ป้าโป๊ป้าเสียงดังสนั่นหวั่นไหวไม่ได้หลับไม่ได้นอน
ฝนหยุดตกแล้วนะคะ โอ้โห
ดู คุณรัชนี
ฝนเพิ่งหยุด
มาดูจะให้ดูอะไร ลุงพรไม่อยู่ ปรากฏว่า ดูครับหน่อไม้ของลุงพร ทะลุทะลวงกี่หน่อ1 2 3 4 5นู่นขึ้นไปนู่น แถมนะ
ทำไมอะ
ที่จะตามขึ้นไปนี่อีก6นี่7 8นะ8อันนี้ยังน้อยนะ อันนี้ยังน้อยนะเดี๋ยวจะพาไปดูต้นอื่นๆและนี่ครับ ทะลุทะลวงขึ้นไปโน่นฮะ นี่ดู แย่งกันขึ้นอยู่เนี่ย
โอ้ยลำมันก็จะเยอะไปเนาะทีนี้เนาะ
ถ้าลุงพรอยู่เราก็จะทำไม่นี่ไง ดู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  ดู เราจะทำหน่อไม้ ให้ FC ได้ทานไงหน่อไม้ส้ม
เอา โอ้ลุงพรไม่อยู่คนเดียวนี่หน่อไม้ดีใจได้ขึ้น <laughs> ได้ขึ้นเป็นลำไม้ไผ่จ้า
เดี๋ยวคุณมาดู แล้วดูฮะ พอยิ่งฝนตกนะดูสิ
แล้วได้น้ำฝนไปด้วยสัตว์เกิงเดิงเลยแบบนี้
แล้วดูสิ แต่ละหน่อแต่ละหน่อ แต่ละมือแต่ละเดดูดิ ดู
อุ้ยลำใหญ่มาก
ดูดูดูใช่
อุ้ย ลำนี้ใหญ่มากเลยอ่ะ
เบลเลอร์บาล่าดู
โอ้ทำไมเร็วจังเลยนะมันโตตอนไหนคะ
มันเร็วมากมันโตเร็วมาก นี่
มันโตกลางคืนหรือเปล่าเราไม่เห็น
เดี๋ยวจะพามาดูนี่ แบบได้เยอะมากเลยนะ
แล้วทีนี้มันไว้ลำเยอะอย่างเงี้ยมันจะดีไหมอ่ะ
เขาอยาก ก็ถือก็ดีตรงที่ลำใหม่ๆมันจะให้หน่อ
อ๋อก็คือไว้ลำใหม่
ถ้าลำแก่ๆ ใช่
แล้วลำใหม่นี่แหละมันจะให้หน่อใหม่
ใช่ครับ
อ๋อ
แล้วลำเก่าๆมันก็จะให้หน่อน้อย
อ๋อก็ยังดี อ๋อแล้วก็ที่นี้ก็ต้องตัดลำเก่าออกใช่ไหม
ทำนองนั้นแหละอันนี้สูตรลุงพร
อ๋อ ก็คือลำแก่ก็ตัดออกอันนี้ก็ลำใหม่นะคะ
นี่ไหม ลำใหม่หมดเลยเห็นไหม
นี่ยอด ลำใหม่ๆทั้งนั้นเลย
เรามาดูนี่
แต่ว่าถ้าลุงพรมาเนี่ยก็คือต้องตัดลำเก่าออกไปบ้างเนาะมันแน่นเนาะ
ดูดิดูดิ ดูตรงนี้สิ ดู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 อันนี้ยิ่งหนักเลยนะ
โอ้
นี่ดูขึ้นดูดิ ดูสวยๆทั้งนั้นเลย
โอ้ตัดไหมตัดไหม
ไม่ได้เราไม่เป็นสิเราตัดเราทิ้งสิดูดิ
อ๋อ โอ
ดูนี่ดูนี่
้
ดูนี่ ดูสิคุณรัชนี
เอาไงดีอะ
ฮะ
เอาไงดี
ก็ เดี๋ยวลุงพรก็มาแล้ว
เดี๋ยวอะเมื่อไหร่เดี๋ยวอะ
อีกหนึ่งสัปดาห์ อีกหนึ่งสัปดาห์
เดี๋ยว เดี๋ยวเดียว
ลุงพรก็มา อีกไม่กี่วันก็มาแล้ว
จริงหรือเปล่า
ใช่เห็นว่างั้นนะ
ไม่กี่วัน
อีกไม่กี่วันก็เดินทาง
อีกไม่กี่วันหรือไม่กี่เดือน
อีกไม่กี่วันก็มา
อ๋อโทรหายัง
เห็นว่าแถวบ้านเขาน้ำเกือบท่วมบ้านเนี่ย เมืองเลย
โทรหายังโทรหายัง
ฮะ
โทรหายัง
ยังไม่ได้โทรหาเลยโทรหน่อยสิ
รายงานข่าวจากกอไผ่ หน้าบ้าน <laughs> รายงานด้วยว่าตอนนี้ หน่อไม้เยอะมาก
อ้าว คือบรับสายล่ะ
ช่วงเวลาที่แกทำงานแน่เลยอ่ะ
โหลครับ
ว้ายพ่อใหญ่พร
ครับ
เป็นยังไงบ้านน้ำท่วมบ่ล่ะเมืองเลยอ่ะ
บ่ถึงกับท่วมครับท่วมแต่ทุ่งนา
อ๋อท่วมแต่ทุ่งนาเหรอ
ครับ
โอ้โห ที่บ้านลาดฝนตกอย่างหนักหน่วง หน่อไม้ขึ้นสนั่นหวั่นไหว
เหรอ
ตอนกลางคืนขึ้นแบบโป๊ป้าโป๊ป้าเสียงดังสนั่นหวั่นไหวไม่ได้หลับไม่ได้นอน
เออ
หน่อไม้มันงอกไงแล้วเต็มเลยเนี่ยพี่พร กอหนึ่งประมาณเกือบ20หน่อ
นะ พอดีไปก็ทำเลย
เมื่อไหร่
มาเมื่อไหร่ล่ะเนี่ย
วันพฤหัสครับ
พฤหัสเนาะ พฤหัสหน้าพฤหัสหน้า เดินทางมา โอเคมีคนเขาคิดถึง เป็นไงทางโน้นสบายดีเหรอบ้านทางเมืองเลยอ่ะ
ครับ สบายดีครับ
สบายดีครับฝนตกไหมพี่พร
ก็ เพิ่งหยุดได้2 วันยังไง
เหรอ ข้าวได้เกี่ยวไหมอ่ะทางโน้นอ่ะ
ข้าวยังไม่ได้เกี่ยว
เหรอ
นู่นแหละพฤศจิกา
เดือน อ๋อเดือนพฤศจิกาเกี่ยวข้าว
ครับ
โอเค พี่พรเดินทางปลอดภัยครับสวัสดีครับ
ครับครับ
ดีครับ
โอเครอลุงพรนะคะ
รอลุงพรก่อน
บอกเขาว่าให้รอลุงพร
พี่หน่อครับพี่หน่อไม้ช่วยรอลุงพรเขานะ อยู่ดีสบายกันนะฮะ
โตไว้
อย่าพวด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 ขึ้นนนขึ้นดูลำดูลำนี้ดิ ขึ้นไปถึงนู้นต้นไม้นู่นละนั่นน่ะเนี่ยลำนี้ดูดิ
เร็วมากเลยอ่ะ มันขึ้นไปหาแสงไงเพราะว่ามันอยู่ใต้ต้นโพต้นไทร
ดูสิเนี่ย ขึ้นแบบว่า เหาะเหินได้อ่ะ
โอเคค่ะรอลุงพรนะคะ นี่คือหน่อไม้ส้มแม่ทองนาคค่ะหรือหน่อไม้ดองนั่นเองนะคะเดี๋ยวเราจะทำเมนูอะไรตามไปดู เครื่องแกงหน่อไม้ส้มค่ะใส่อะไรบ้างคะ
หอมแดงกระเทียมพริกตะไคร้ค่ะ โขลกโขลกพอหยาบหยาบ
ต้องล้างไหมคะ
ล้างค่ะล้างน้ำเกลือออกนิดนึง
เครื่องแกงลงหม้อแล้วจ้าเราจะแกงกับใส่ไก่นะคะ
ใส่ไก่ค่ะ
ว้าว อุ้ยเป็นเนื้อก็ได้หรือว่าจะเป็นไก่ติดกระดูกก็ได้เนาะ
จ้ะ
จริงๆอ่ะแล้วชอบไก่ติดกระดูกนะ
มันจะอร่อยกว่านะ
ใช่ไหมมันมีกระดูกเนาะพี่เพชรเนาะ
ใช่ใช่ มันเหมือนกันไก่หมีมอมอ่ะ คือได้แท้กระดูกหน่อยอร่อย
<laughs> มันมีน้ำซุปกระดูก
ทำไมเหรอ
คือพอแกงใส่เนื้อไก่อย่างเดียวมันก็จะไม่นัวเหมือนมีไก่กระดูก
เออมันไม่อร่อย จริงจริงๆแกงหน่อไม้ส้มเนี่ยนะถ้าเป็นผมนะผมจะซื้อซี่โครงไก่มาเท่านั้นนะ
อุ้ยตายอันนี้ก็ประหยัดเกิน
ไม่ใช่ประหยัดมันอร่อย มันชอบ
แต่เน้นกินหน่อไม้
ใช่แล้วก็ได้น้ำความหวานจาก
กระดูก
กระดูกไก่
อันนี้เรื่องจริง
แล้วก็ความหอมความนัวจากน้ำปลาร้าแม่ทองนาค เท่านี้ก็สุดยอดแล้ว
เรามาเบิ่งกันต่อนะคะว่าหน่อไม้ส้มแม่ทองนาคแกงออกมาแล้วซีแซ่บซ้ำใด แล้วเราก็จะมีน้ำปลาร้าแม่ทองนาคเนี่ยค่ะเป็นเครื่องปรุงหลักของเรานะคะ ไว้ใจแม่ครัวเพชรค่ะ
ก็นี่ไง
แต่จริงๆก็ไม่ควรเผ็ดมากเนาะพี่เพชรเนาะเพราะว่าหน่อไม้เขามีรสเผ็ดแล้วพริกให้น้อยไว้นะจ๊ะ
ใช่ค่ะเพราะหน่อไม้มันมีรสเผ็ด
ลอยกระทงก็แห่
เอาละ ลงหม้อแล้วค่ะหน่อไม้ส้มนี่ค่ะล้างออกแล้วก็ยังขาว ล้างน้ำเกลือออกสักน้ำหนึ่งเนาะ
ค่ะ
น้ำหนึ่งก็พอ อุ้ยหน้าตาดีอยู่ถึงจะเป็นไก่ตอนก็พอได้อยู่ แต่ถ้าเป็นไก่ชิ้นจะดีมากเลยนะคะ ปรุงรสจ้า ปรุงรสปรุงรส
น้ำพารา สักหนึ่งทัพพี
เพราะว่า
กระหลอน
ลองชิมก่อนเนาะ
จ้ะเพราะมัน
หน่อไม้เราเปรี้ยวไง
หน่อไม้มันมีรสเปรี้ยวแล้วก็
มีความนัวแล้ว
มีความนัวแต่ของเราจะไม่เค็มนะคะหน่อไม้แต่ล้างออกสักน้ำก็ดี
ก็คือล้างน้ำที่เขาแช่ออกนั่นแหละใช่ไหมคะมันเป็นน้ำเกลือนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ เราแช่น้ำเกลือเอาไว้
แต่ถ้าล้างเยอะมันมีโอกาสที่จะ
จืดค่ะ
เสีย ใช่ไหมเพราะฉะนั้น
แต่มันจะจืด
เอาแค่ล้างน้ำเกลือออกก็พอเนาะ
ค่ะ
กลัวจะเสียรสชาติไง ถ้าเป็นพ่อแหวงนี่บอกไม่ต้องห้างไม่ต้องล้างติ
ใช่แต่ถ้าเป็นพ่อพ่อจะไม่ล้างเพราะว่าถ้าล้างเนี่ยรสเปรี้ยวมันจะออก
ไม่ไงแหวง แต่ล้างเถอะค่ะเอาน้ำเกลือออกสักน้ำ
แต่ถ้ามันมีความเปรี้ยวอยู่มันอร่อยนะมันหอม
น่ะเห็นไหมเนี่ยพี่โจก็ชอบเหมือนพ่อแหละแล้วแต่ชอบแล้วกัน
ใช่ใช่ มันได้ซดน้ำเปรี้ยวๆไง
ซีมเบิ่งก่อนก็ได้เนาะ
เออมันได้ซดน้ำเปรี้ยวๆถ้าล้างออกเลยมันรู้สึกเหมือนไม่ใช่แต่ว่ามันอาจจะได้ก็ได้มั้งมันถ้ามันนานอยู่อะ มันต้องชิมดูก่อนไหนขอชิมหน่อยสิ ขอชิมน้ำ
รอเดือดแป๊บนึงด้วย
อุ้ยไก่ยังไม่สุกติ
ใครยังมาซื้อ
เดี๋ยว ไหนขอชิมหน่อย มีความเปรี้ยวของ นัวกลมกล่อมแล้ว
ทัพพีหนึ่งค่ะ
แล้วก็ พี่ว่าโอเคแล้วล่ะ แล้วความเปรี้ยวก็มี
พอแล้วใช่ไหมพี่โจ
ใช่ใช่พอละ
โอเค
ความเปรี้ยวของ หน่อไม้สมกะมี่ครับมีความเปรี้ยวมีความอะไร
อันนั้นใส่อะไร
แล้วก็ความนัว
ใบแมงลักกับต้นหอมจ้ะ
โอ้ ว้าว
ทำง่ายๆแค่นี้เหรอ
จ้ะ
เอามันไม่ยากเด้ล่ะอาหารอร่อยไม่จำเป็นต้องยากนะ ขอให้มีน้ำปลาแม่ทองนาคก็พอแล้วเด้อ อู้นั่นแหละครับของแท้ของแท้ ขอให้มีน้ำปลาร้าแม่ทองนาคก็พอแล้วเห็นไหมเมนูอร่อยไม่จำเป็นต้องซับซ้อน นี่ครับหน่อไม้ดองก็มีพี่น้องน้ำปลาร้าก็มี สั่งไปเด้อครับ พี่หลักคนเฮ็ดน้ำปลาร้านี่ น้ำปลาร้าฝีมือคนนี้เด้อ ฝีมือคนนี้แหละครับเขาเป็น แต่ว่าสูตรของแม่ทองนาคนะฮะน้องๆที่ทำแม่ทองนาคทำไม่ไหวแล้วครับ แค่เดินเล่นในสวนก็พอแล้วแม่ทองนาคตอนเนี้ย ครับเป็นกำลังใจให้ลูกๆและหลานก็พอแล้วเดินไปเดินมาเป็นกำลังใจก็พอแล้ว สำหรับแม่ทองนาคกับพ่อแสวงนะครับ
วันนี้มีหนุ่มหล่อมาหา ไหนมาปรากฏตัวสิ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณผู้ชม
สวัสดีครับ
อุ้ยตายแล้วพูดชัดจัง กี่ขวบแล้วครับ
อายุ5 ขวบ
ชื่อเด็กชายอะไรครับ
เด็กชายปัญญพล
นามสกุลอะไรครับ
นกุศลศิลป์ชื่อเล่นน้องตุตาอายุ5
สอน
ขวบ
โอ้ยเก่งมากเลยเอาไปตามคุณพ่อไปเลยลูกไป ไม่ตามลุงโจ้ โอ้โห
อ้าว
อันนี้มันขบวนการอะไรเนี่ย
กระบวนการให้ออกกำลังกายกัน
ขบวนการออกกำลังกาย ทำไมกลัวหลานอ้วนเกินไป
ใช่มันจะอุตุไงมันจะอุตุเนี่ย
มันจะอุตุนิยมวิทยา โอ้โหเอารถออก2 คัน 3 คัน
ปะโท
ท่านประธาน
รองเท้า
ไปไหม
ใส่บ้า
ไม่ไปไม่ไปเดินเลยเหรอ
ไม่ใช่เขาใส่นี่เตะบอล
โอเคงั้นฝากดูแลบ้านนะคะ
จริงเหรอ อะไรคุณน่ะ ไหนโอ้โหโอ้โห
ไม่ถ่ายไม่ถ่าย
โอ้โหจัดเต็มเลยเว้ย อันนี้
โอ้ยไม่ถ่ายได้ไหมเนี่ย
เหรอ โอ้โหโอ้โห อันนี้โอ้โห
ฝนตกฝนตก
คุณเล่นบอลเป็นด้วยเหรอคุณรัชนี
ไม่เล่นบอล
อ้าว โอ้โห
อุ้ย
เอาเร็วก่อนที่ฝนจะตกก็ตกเพราะคุณแต่งตัวนี่แหละเมื่อกี้ยังไม่มีฝนมีฟ้าเลยเลย พอคุณแต่งตัวแล้วมันสีมันโอ้โห เนี่ยฝนก็จะมาแล้วเนี่ยเร็วไป
มีแฟนหนึ่งคนเหมือนนิมนต์พระมาอยู่บ้าน
เอานักบอลพี่ไปไหนหมดเนี่ย
ฮะ
นักบอลพี่ไปไหนหมด
นั่นน่ะสิ
ไม่จะเตะกับใครเนี่ย จะเตะกับใคร
เนี่ยข้างละ 2-3 คนนี่ไง
ไล่ลูกบอลกันเหรอ
เออ ข้างละ 2-3 คนเนี่ย
ลุงพรไม่อยู่2 อาทิตย์นะคะก็ฝากฝังพี่สำราญว่าช่วยดูต้นทุเรียนให้หน่อยช่วยดูต้นไม้ในสวนให้หน่อยพี่ลานก็ต้องมาประจำที่สวนนะคะ พี่ลานก็จะทำหน้าที่ทั้งดูแลสวนตัดหญ้าซ่อมแซมนู่นนั่นนี่ได้ทั้งหมดเลยอุ้ยน้ำทุเรียน ขังเลยรถเยอะไปเปล่าเนี่ย โอ้ยน้ำหงเลยบานนี้ โอ้โห ช่างของเรา โอ้ยน่ะอย่าสะดุดยอดหญ้าเด้อ วันนี้นักฟุตบอลมีน้อย ก็เตะแบบน้อยๆ
แล้วก็วิ่งไปเอา
แหมมีการสอนบอลสอนบอลสอนบอลให้หลาน
โอ้โหโอ้ย
<laughs> วิ่งไปเอาแล้ววิ่งกลับมา
ย้อนหลังเยอะเลย
<laughs> ให้วิ่งไปเอาไม่ใช่วิ่งย้อนกลับมา นี่โค้ชตุ๊กถือว่าเป็นทีมประจำจังหวัดเพชรบุรีเลยนะคะ วันนี้สนามเราก็จะโรงเหรงเล็กน้อย แขกยิง ยิง
มีแฟนหนึ่งคนเหมือนนิมนต์พระมาอยู่บ้าน ยามแลงค่ำลงก็สวดมนต์นั่งกรรมฐาน อยากอีออหอมกอดออดอ้อน ก่อนสินอนเหมือนแฟนชาวบ้าน แต่อ้ายบ่เคยหัวซา ย้อนเพิ่นเป็นเบามาหานั่งวิปัสสนาเมิดคืนเมิดวัน